Twinkle, twinkle, little star, how I wonder what you are. Up above the world so high, like a diamond in the sky. Twinkle, twinkle, little star, how I wonder what you are.
ท้องของคุณแม่เนี่ยนะคะก็คือพื้นที่ที่อบอุ่นที่สุด และก็ปลอดภัยที่สุดของลูกๆทุกคนนะคะ ตอนที่ท้องเนี่ยอ้อมเชื่อว่าคุณแม่ทุกท่านเนี่ยก็คงไม่ต้องห่วงลูกเลย เพราะว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเนี่ยไม่ว่า ผิวเขาจะโดนอะไรก็ไม่จำเป็นจะต้องไปกังวล เพราะว่าท้องของคุณแม่เนี่ยคอยปกป้องนะคะ ตอนนี้เนี่ยปัจจุบันออกมานอกท้องของคุณแม่แล้วก็เรียกได้ว่าไม่มีอะไรปกป้องแล้ว ก็กลัวค่ะเป็นกังวลตลอดว่าจะป่วยหรือเปล่าจะท้องเสียหรือเปล่า ของลูกไม่ใช่เสียงเพลงของโบราณนะคะ แต่เป็นเสียงของเพลงที่ ของลูกค่ะ วันนี้ครูโบแมนของการทดลอง Experiment ที่ BABI MILD ULTRA MILD ครอบครัวนี้นะคะน่ารักและน่าสนุกมากๆเลย